อาการใจสั่นหวิวหวิวหายใจไม่ทัน หายใจไม่อิ่ม เป็นทีก็รู้สึกเหมือนจะหมดแรงนะคะ มือสั่น มือจีบ มือชา เป็นแล้วก็ไปหาหมอตั้งหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ตรวจไม่เจออะไรสักที หมอหัวใจก็บอกไม่ได้เป็นโรคหัวใจ หมอปอดก็บอกว่าไม่ได้เป็นโรคปอด เอ๊ะเราเป็นโรคอะไรกันแน่ ถ้าอยากรู้จากโรคนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดเซฟ กดแชร์หมอเหมียวค่ะ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังค่ะ โรคนี้นะคะมีชื่อโรคว่าแพนิคค่ะ เป็นโรคที่เกิดจากสารสื่อประสาทในสมองทำงานไวผิดปกตินะคะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการกังวลแล้วก็กลัวอยู่ข้างในนะคะทำให้เกิดอาการใจสั่นเต้นเร็ว เต้นแรงนะคะ รู้สึกได้รับรู้ได้ที่หัวใจทำให้คนไข้เนี่ยนึกว่าเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ไปหาหมอนะคะ ไปทำคลื่นหัวใจแบบนี้นะคะทำออกมาคุณหมอก็บอกว่าปกติดีค่ะ เราก็กังวลนะคะ เอ๊ะตกลงเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า คุณหมอตรวจไม่ละเอียดหรือเปล่านะคะ เวลาเป็นทีก็เหมือนจะเสียชีวิตนะคะ มือเย็นไปหมด เหมือนจะหายใจไม่ทัน หายใจไม่ออก บางทีก็กลัวว่า เอ๊ะ ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้ว ที่บ้านเราจะทำยังไง ใครจะดูแลพ่อแม่ ใครจะดูแลลูกนะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยมากนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ อย่างน้อยวันนี้หมอก็เจอมาแล้ว 3 คนนะคะ แล้วก็คนไข้เหล่านี้มาหาหมอหัวใจเยอะมากนะคะ โรคแพนิคเนี่ยเป็นโรคที่เกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจากอะไร แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจอยากให้เป็น ในบางคนนะคะ ก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรเลย อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา บางคนก็พอเวลาเป็นแล้วมันจะเกิดอาการกลัวว่าจะเป็นโรคนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอาการเขาอาจจะเหมือนโรคหัวใจนะคะหาได้แล้วก็ไม่อันตรายนะคะ ถ้าเรามาหาหมอแล้วหมอตรวจคลื่นหัวใจแล้ว เดินสายพานแล้วทำอัลตราซาวด์หัวใจแล้ว ตรวจร่างกายแล้ว แล้วเราก็ไม่มีความเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดหัวใจใด ๆ เลย ไม่ต้องกังวล มันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ ถ้าเรารักษาไม่ได้ก็หมอก็จะมียาให้นะคะ ยาที่ให้ก็จะเป็นยาที่กำหนดอัตราการเต้นให้มันช้าลง ยาคลายกังวล แล้วก็ยาปรับสภาพให้การนอนหลับหรือว่าปรับสภาพเคมีในร่างกายให้ดี แล้วก็จะหายได้ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะจะต้องปรับทัศนคติปรับ mindset นะคะ ถ้าเราไม่สามารถดูแลได้ด้วยตัวเองก็ไปหา